วันนี้เรามาแนะนำตัวจับมือถือที่มาพร้อมไฟนะครับ Ulanzi U-Rig Light นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวจับมือถือนะครับที่สามารถที่จะจับมือถือได้ทั้งแนวตั้งและแนวนอนเลยนะฮะตัวนี้เราเสียบเป็นแนวนอนอยู่นะ แล้วก็ฝั่งนี้นะครับมันจะมีตัวที่ใช้ปรับไฟอยู่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเรื่องของ สวิตช์นะครับเราเปิดดูนะปุ๊บนะฮะอันนี้เปิดไฟนะครับ เปิดไฟนะครับ เราสามารถที่จะ ตั้งนะครับ นี่ในส่วนตรงนี้จะเป็นเรื่องของไฟที่เป็นไฟเหลืองเห็นไหมฮะไฟเหลืองนะครับ แล้วก็เปิดมาเป็นเหลืองกับ ขาวนะฮะแล้วก็หมุนต่อนะครับ นี่เห็นไหมครับ ก็จะเป็นไฟที่ ซอฟลงนะฮะแล้วก็จะเป็นไฟเหลืองนะครับ แล้วก็เต็มที่ก็เป็นไฟขาวเลยนะครับ ก็จะเป็นขาวนะครับ แล้วก็ออกโทนเหลืองนะครับ แล้วก็มาที่เหลืองเลยนะครับ นี่ ตอนเราชอบเป็นสีขาวแบบนี้นะฮะเปิดสุดเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นเรื่องของการ ปรับความสว่างเห็นไหมฮะนี่ เราก็หมุนไปได้เรื่อยๆเลยครับนี่ปรับความสว่างได้นะครับ ก็มีแค่นี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์ที่ แจ้ง ระดับแบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้ก็ปิดเปิดนะครับ ฝั่งนี้นะฮะจะเป็นที่ วางใส่กับขาตั้งกล้องนะครับ ตัวนี้ต้องบอกว่า สามารถที่จะ ใช้แนว ตั้งได้ด้วยนะครับ แต่ว่าเรื่องของแสงเนี่ยต้องบอกว่าเนื่องจากแสงมันเป็นฝั่งนี้เนาะมันก็เป็นบนล่างครับ เวลาที่วางมือถือเนี่ยฝั่งเนี้ย สมมติเราใช้กล้องหน้าเนี้ยหรือใช้กล้องหลังเนี้ยมันก็จะเป็นไฟบนล่าง แต่ถ้าเกิดแบบเนี้ยเราไปวางแนวตั้งนะครับ มันจะกลายเป็นไฟ แบบซ้ายขวานะฮะ ถ้าเราไม่ใช้ขาตั้งกล้องนะ ตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่ใช้ขาตั้งกล้อง เราสามารถที่จะดึงตัวนี้ออกมานะครับ นี่ตัวนี้นะครับ สามารถดึงออกมา นี่นะนี่ตรงนี้ปุ๊บนี่ฮะ ตัวนี้นะครับสามารถดึงออกมานะครับ เป็น ตัวที่ตั้งได้นะครับ ก็คือสามารถใช้เป็นที่ตั้งแบบว่า ฉุกเฉินได้ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ใช้ตัวที่ตั้งมือถือนะครับ ตรงนี้ นี่ตรงนี้มันจะเป็นประมาณนี้นะครับ ดึงออกมา แต่ว่าตอนนี้มันอยู่ในที่ ขาตั้งกล้องมันก็เลยดึงออกมาไม่ได้นะครับ แต่ว่าต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะแน่นนิดนึงนะฮะระวังเล็บนิดนึงแล้วกัน นะฮะ มาดูตรงนี้บ้างนะครับ ตรงนี้สามารถที่จะใส่สมมติใส่ไม้นะครับ ที่เป็น shotgun นะฮะ ไฟได้สมมติมีไฟ2ดวงมีไม้อันนึงอย่างเงี้ยได้ ตัวนี้สามารถหมุนนะครับ หมุนแบบนี้ นี่ได้ละ อันนี้เป็นไฟอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่เราใช้นะฮะ นี่ มารีวิวไฟตัวนี้ดีกว่าครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นไฟที่ มีสเปคก็คือไฟ2 2500K ถึง 6500K มีความจุอยู่ที่ 2,000 มิลลิแอมป์นะครับทีนี้ก็เหมือนกันนะครับมีเรื่องของ ไฟนะครับนี่เราเปิด นะครับแต่ว่าเราต้องมาเปิดตรงนี้ก่อนนะนี่ เปิดปุ๊บนี่ ตอนนี้ได้ไฟแล้วนะครับนี่เป็นระดับแบตเตอรี่นะครับแล้วก็นี่ฮะไฟที่เราเห็นใช่ไหมครับ ตรงนี้จะมีตรงนี้ สมมติตรงนี้นะครับเราจะเอาแค่นี้นะครับนี่เห็นไหมมันจะมีสีส้มนะครับนี่กลายเป็นสีส้มไปเลยนะฮะ แล้วก็นี่ส้มกับขาวนะครับ แล้วก็อันนี้ขาว only นะครับเห็นไหมครับมันจะเป็นการเปิดปิด ไฟสีฟ้าสีส้มนะครับทีนี้ตอนนี้เนี่ยเราสามารถที่จะ dim ได้นะครับนี่สว่างใช่ไหมครับเรามาหมุนกัน นี่อันนี้คือการ dim เห็นไหมครับนี่คือความสว่างนะครับแล้วก็เปิดมานี่สว่างสุดเลยนะฮะเขาบอกว่า ถ้าเราใช้ ถ้าเราเปิดสว่างสุดนะครับมันก็จะใช้แบตเตอรี่เยอะนะครับ นี่แต่ว่าเห็นไหมดูความสว่างสิเห็นไหมฮะนี่ ช่วยได้เยอะเลยครับถือว่าสว่างเลยนะ ใช้ได้เลยแล้วก็ตัวนี้นะครับชาร์จผ่าน USB Type C ครับ เหมือนกันเลยนะครับตัวนี้เนี่ยก็คือชาร์จผ่าน Type C เหมือนกันครับ นี่ครับตัวนี้ก็ชาร์จผ่าน Type C เหมือนกันเห็นไหมฮะ นี่ USB Type C นะครับเช่นกันนะฮะนี่ อ่ะ โอเคนะครับก็มาแนะนำนะครับ2ตัวนี้นะครับตัวที่ผมใช้งานกันนะฮะ โอเคยังไงก็ใครสนใจลองมาดูใน ใต้คลิปแล้วกันเนาะจะมีลิงก์ให้ไปซื้ออยู่จ้า